สำหรับข่าวฮอตในแวดวงการบันเทิงนะคะ เรียกว่ามีมาให้ชาวขาเผือกขาเมาเนี่ยได้ทำการบ้านแล้วก็ติดตามกันอยู่ตลอดค่ะ ล่าสุดทางฝั่งวงในวงการบันเทิง อย่างเพจอีป้าข้างบ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกเพจหนึ่งค่ะที่มีหลายๆคนเนี่ยคอยติดตาม แล้วก็อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงเนี่ยให้เราได้เห็นกันตลอดนะคะ เขามีการออกมาไลฟ์พูดคุยกับชาวเน็ต แล้วก็มีการเผยถึงพฤติกรรมในอดีตของแรปเปอร์ดังท่านหนึ่งค่ะ ที่ตอนนี้เลิกกับอดีตแฟนนางเอกไปแล้ว แต่ว่าเรื่องเลิกกันเนี่ยเหมือนจะจบไม่สวยซะอย่างนั้นค่ะ จนชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาใส่ใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยอีป้าข้างบ้านเองก็พูดในเชิงที่ว่าเรื่องที่คู่นี้เขามีปัญหาการนู่นนี่นั่นเนี่ยวงในเขารู้กันมานานแล้ว ทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์ต่างกัน คนหนึ่งทำงานกลางวัน อีกคนทำงานกลางคืน ลากไปปาร์ตี้ ถ้าไม่ไปก็จะมีงอน พอไปทักทาย shake hand กับคนอื่นก็ออกอาการหึง อย่างตอนเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ในงานงานหนึ่งของนักร้องสาว ซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกเนี่ย ตอนนางเอกสาวไปกอดกับเพื่อนผู้ชาย แรปเปอร์เนี่ยก็มีอาการหึงหนักมาก เดินปรีไปโวยวายด่ากราด หึงขึ้นหน้าเลยก็ว่าได้ แล้วก็ปาแก้วเพลง เหตุการณ์นี้เนี่ยตั้งแต่วันนั้นแหละที่เพื่อนแต่ละคนของนางเอกก็คือพอกับอีผู้ชายคนนี้ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเพื่อนเรารักก็คือจะไม่สุงสิงแล้วนะ เตือนเพื่อนไป เพื่อนก็นั่งร้องไห้เสียใจ ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มตีตัวออกห่าง เอาจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อนนางเอก แต่เพื่อนของแรปเปอร์เองเนี่ยก็ไม่ค่อยเอาเหมือนกัน เพราะนิสัยแบบนี้เนี่ยแหละ ตอนที่แอลกอฮอล์ยังไม่เข้าปากเนี่ยรักกันมากปานจะดม น้ำต้มผักก็ว่าหวาน แต่พอเหล้าเข้าปากเปลี่ยนนิสัยเลย แต่ด้วยความที่นางเอกเนี่ยทั้งรักแล้วก็ทน เธอก็รับได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเชื่อว่าใจเขาเนี่ยก็รักเรา คงไม่มีเรื่องของผู้หญิงคนอื่นหรอก แล้วพอเพื่อนพูดนางเอกก็ฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เพราะฉันรักของฉัน ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนขี้วีนอะไรแบบนี้ก็เบาลง เพราะผู้ชายคนนี้เลย เห็นไหมล่ะว่านางเอกเนี่ยเริ่ม friendly ขึ้น นางเปลี่ยนเป็นคนที่น่ารักขึ้น อันนี้นะคะก็เป็นในฝั่งของเพจอีป้าข้างบ้านค่ะ ก็เป็นวงในนะคะที่เมาส์มอยเรื่องนี้เนี่ยถึงเหตุการณ์พฤติกรรมของแรปเปอร์ดังท่านหนึ่งค่ะ งานนี้ก็มีคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์โยงไปถึงข่าวคำใบ้เมื่อช่วงปีก่อนๆที่ทางเพจเจ๊มอย108เนี่ยออกมาโพสต์ประมาณที่ว่าแรปเปอร์ผู้คลั่งรักทำกลางกลางงานปาร์ตี้ เหตุเพราะว่าพอเหล้าเข้าปากจากนักร้องก็กลายเป็นนักเลง เมาขาดสติอาละวาดต่อยแขกในงาน จนแม่งานก็โดนลูกหลงไปด้วย เจ้าของงานถึงขั้นเอื้อมสุดๆ แต่ก็เห็นใจเพื่อนสาวคนสนิทแฟนแรปเปอร์ เพราะว่าหน้าม่านบอกคลั่งรักกันช่ำแต่ลับหลังระทมถ้ารู้ว่าผิดแล้วสำนึกก็แก้ไขพฤติกรรมทุกคนเนี่ยพร้อมให้อภัย อันนี้นะคะเราก็ย้อนโพสต์ค่ะจากเจ๊มอย108นะคะที่พูดถึงประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็สงสัยกันค่ะว่าเรื่องเดียวกันไหมอันนี้เนี่ยคนก็โยงกันไปอะนะคะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นการเมาท์มอยค่ะจากฝั่งของวงในค่ะเพื่อขาเมาส์ใกล้ชิดในวงการบันเทิงนะคะส่วนจะเป็นคู่ไหนอะไรยังไงเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวก็ยังไม่มีการเฉลยให้ทุกคนนะคะไปคาดเดากันเอาเองละกันค่ะ